เอากดส่งไม่ได้อะทำไมอะ Half of my heart is in บุนจุมบุนจุมบุนจุมแหมไม่ต้องมาทำเป็นเสียใจ ฉันน่ะควรจะเสียใจไหมแอช นี่มันต้องสักตั้งแล้วล่ะแอช ที่นี่แหละถูกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะคะของ Rag to Riches นะคะ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้เลยนะคะ คือเราก็อยากจะมาทำให้บ้านของคุณ MHEEMEE เนี่ย ได้เล็กลงเนอะก็ปรับประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคไหนเรามาดูกันซิวันนี้คือวันเสาร์ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะ วันนี้จะเป็นวันที่มีงาน prom ใช่ไหมนี่ไงคุณคะในอีเวนต์นะในปฏิทินมันจะบอกว่างาน prom จะเริ่มเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ โอเค ตอนนี้ชีมีก็คือแบบ Energy คือจะไม่ไหวแล้วให้ชีนะคะ ได้ไปนอนก่อนนะคะ แล้วก็นโยบายประหยัดไฟก็ต้อง Auto Lights แล้วก็ All Lights นะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วมันก็มี notification ขึ้นมาตรงมุมขวาบนนะคะ มันบอกว่ามาเช็คที่ร้าน Thrift C Thrift C Thrift T สี่เราน่ะเพิ่งได้ของใหม่ที่มัน Exclusive สุดๆไปเลยนะ แล้วก็จำไว้นะว่ามันมาวันนี้พรุ่งนี้มันอาจจะหมดแล้วก็ได้อย่าพลาดล่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะไปเช็คหน่อยนะคะให้ชีมีนอนต่อไปก่อนนะคะ หลังจากที่ชีหลับเต็มตื่นแล้วเราก็จะพาชีไปที่ร้าน Thrifty เลยนะคะทุกท่านมาถึงที่ร้าน Thrifty เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เออทุกคนสังเกตไหมว่าชีมีชีทำสีผมใหม่มานะ เขียวๆนะ เขียวๆคือผมเขียวนะคุณไม่ใช่กลิ่นเต่าเขียวนะ สีผมก็เขียวด้วย เอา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 เจ๊ โอ้ เปิดมาก็มาลื่นโชว์เลยนะคะ ให้ชีได้ไปเข้าห้องน้ำก่อนมาถึงก็ไปคุยเสื้อเลยค่ะ เต่าเหม็นนะคะ แก้ง่ายๆด้วยการมาล้างมือ ล้างมือวนไปนะคะ แล้วก็อุ๊ยคุณคะมี Apply Facial Cleanser ด้วยนะคะ เรามาทำตัวเองให้สะอาดสะอ้านกันหน่อยดีกว่านะคะ นี่ก็เป็นฉากที่ชีตบแป้งนะคะ ลงรองพื้นหน่อยแล้วขนอุยมากวันนี้ <laughs> วันนี้จะเป็นงาน prom แต่ชียังขนอุยอยู่เลยอะทุกคน เดี๋ยวต้องพาชีไปแว็กซ์ขนหน่อยละ แล้วมันจะมีไอเทมอะไรใหม่เข้ามานะไหนเราไปดูซิ นี่ค่ะ เรามากดตรงแบบ Depop Exclusive นะคะ ก็คือแบบหายากสุดๆไปเลย เฮ้ย น่ารักมาก น่ารักมากค่ะ ซื้อต้องซื้อตัวเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดิฉันมีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ค่ะทุกคน ไหนมีต้องขายอะไรไปบ้าง อุ้ยนี่ค่ะ รูปประจูยังไม่ได้ขาย เพาะกบ แล้วก็ขายทิ้งไปค่ะ ไปมีเราจะต้องมีเสื้อใหม่ใส่อวดชาวบ้านเขานะคะ ทุกคนคะและชุดนี้นะคะ ก็คือชุดใหม่ นี่ที่มันจะต้องมาปลดล็อกใน Thrift ใน Thrift Store เท่านั้นนะคะ ทุกคนเราจะตั้งชื่อลุคนี้กันนะคะ เราจะไม่ขายนะ เราจะเก็บไว้ใส่เองใช่ปะและเราจะตั้งชื่อลุคนี้ว่า ฉันคือเมย์ <laughs> ลอยไปลอยมา เอาไปเลยค่ะ ไปขายกบมาแล้วมีเงินซื้อค่ะ โอเคนะคะ อิชิมิก็ได้ไป spend money นะคะ on hamburger นะคะ แล้วของฟรีก็มีไม่กินนะคะ ตามประษาคนมีกระตัง วันนี้เราจะต้องไป fight กับคนด้วยอ่ะคุณ เดี๋ยวค่อยไป fight กันที่งาน prom ดีไหม ความคิดดิฉันนี่มันเลิศเลอดีจริงๆเลยนะคะ เราต้องหาที่ให้น้องไปแบบแว็กซ์ขนนะคุณ และที่ที่มีห้องน้ำที่เดียวที่คิดออกนะ ก็คือมัธยมเป็ดน้อยค่ะ เพราะดิฉันสร้างมันมากับมือ ใช่ไหมคะ ไปอาบน้ำแล้วก็แว็กซ์ขนค่ะ นี่ไงมี shave ด้วยคุณ shave arm hair ไหนไปดูชีโกนขนกันทุกคน <laughs> จิตจิตปะ ดูชาวบ้านโกนขนค่ะก็ต้องโกนค่ะ คุณมี คุณมีจะโกนแต่แขนไม่ได้นะคะอ้าวไหนดูซิชีโกนขนหมดหรือเปล่าอู้เนียนกริบค่ะ เนียนกริบค่ะ ตอนนี้เรามีเวลาเหลือเฟือเลยนะ เราให้ชีเนี่ยได้ไปพัฒนา skill logic skill ดีกว่าไหนๆก็แอบมาโรงเรียนยามวิกาลแล้วนะคะ อ่ะ มี notification ขึ้นมานะคะ มันขึ้นมาบอกว่าเกือบแล้วที่จะมีบางคนเนี่ยมา control ชีวิตของคุณมีนะคะ คุณมีสามารถเติมเต็มความฝันของเธอได้หรือไม่ หรือจะมีบางคนที่จะมา control คือหรือจะมีบางคนที่จะมาควบคุมชีวิตของเธอ แล้วก็หยุดเธอกับความฝันของเธอนะคะ มันน่าจะเป็นเรื่องของนี่ไงคะ Wants and Fear ที่ base game เขาอัปเดตเข้ามานะคะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าเนี่ยตอนนี้ชิมีกำลังเกิดการกลัวความฝันที่ไม่เติมเต็มนะคะทุกคนประมาณนั้นแหละ แล้วตรงนี้มันก็ขึ้นมาเนี่ยว่าอิชิมิมันกลัวการที่ความฝันจะไม่ถูกเติมเต็มใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าคุณหมีมีเนี่ยนะคะ รู้สึกไม่พอใจในชีวิตที่กำลังจะเป็นอยู่นะคะ บางครั้งหมีมีก็จะอารมณ์เสียนะคะ เกี่ยวกับทิศทางในชีวิตของเธอนะคะ ก็คือการกลัวความฝันที่ไม่เติมเต็มนะคะ แล้วเราจะทำให้มันหายยังไงอะทุกคน ไม่เคยเล่นเลย เพิ่งจะเล่นนี่แหละนะอ่ะและชีก็คือมีความเครียดค่ะ บวกสามชั่วโมงไปเลยค่ะ เพราะว่าเครียดเพราะว่าเกิดจากความวิตกกังวลนะคะ มันก็เป็นผลมาจากความกลัวที่จะไม่สามารถเติมเต็มความฝันของตัวเองได้นะคะ ความรู้สึกวิตกกังวลต่างๆนะคะ ที่ชีหมีมีมีเนี่ยนะคะ ก็จะจางหายไปนะคะ ถ้าคุณหมีมีนะคะ ได้ค้นพบอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเธอนะคะ แล้วความกลัวที่ไม่เคยมีมาก่อนมันก็ได้เติบโตขึ้นภายในใจนะคะ แล้วก็เหมือนแบบพร้อมที่จะปะทุออกมาได้ตลอดเวลาเลย โอ้ my gosh มันคือเรื่องที่ไม่ดีนะทุกคน ชิมิ แล้วตอนนี้นะคะเขาก็ขึ้นมาว่างานพรอมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะไปงานพรอมกันแล้วนะคะ แต่งตัวให้พร้อมนะคะแล้วก็ไปไปแบบไปเต้นให้สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลยนะคะ กับเพื่อนคนอื่นนะคะ คุณจะเข้าร่วมหรือไม่ เอาเข้าร่วมสิจ๊ะ มาถึงงานพรอมแล้วนะคะ แล้วใครชวนเรามางานพรอมนะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะ่ะ เขาก็มี Wants and Fear มันก็ขึ้นมาอีกแล้วอะทุกคน มันขึ้นมาบอกว่าให้เราอะไปแบบไปปรึกษาหรือว่าไปถกเรื่องความกลัวอันเนี้ยกับคนอื่นนะคะ ก็ถ้ามันถึงเวลาแล้วที่คุณหมีมีเนี่ยนะคะ จะเติมเต็มความฝันของเธอ อาจจะเริ่มจาก sharing ความรู้สึกนี้กับคนอื่นนะคะ ก็อาจจะช่วยได้เนาะ เราไปลองดูกันดีกว่า เราก็มาถึงงานพรอมแล้วนะ แล้วชีเดินไปไหนก่อนเหรอหมีหมีใจเย็นๆหมีหมีทำอะไรหมีหมีมายืนสะบดอยู่คนเดียวเลยนะคะ ให้คุณมีนะคะได้ไป Discuss กันหน่อยดีกว่าอ่ะคุณผู้ชมค่ะ อีชิมีมาตกหลุมรักตาซิดนี่อีกค่ะ โอ้โห ไม่หยุดไม่หยุดเลยค่ะ โอ้นี่ไงคะ คู่หูเพื่อนรักของดิฉันคุณสาวานะโอนันนานะคะ ไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่า คราวที่แล้วที่เราไปตอบรับคำขอความเป็นเพื่อนสนิทกับคุณมอลลี่ใช่ไหมมันก็เลยทำให้เพื่อนสนิทของเราที่เป็นต่อคุณซาวาน่ามันหายไปเนอะอันนี้เราก็มาให้เขาเป็นเพื่อนสนิทกันใหม่นะคะทุกคน คือเราหาคำสั่งอันนี้ไม่เจอเลยอะ discuss fear เนี่ยคืออะไรอะอ๋อหรือว่ามันบอกว่าหลังจากที่เราต้องทำความต้องการเสร็จเหรอ ก็คือต้องคุยกับแอช ถามแอชเกี่ยวกับวันนี้เหรอแล้วแอชอยู่ไหนอะอ่ะคุณแอชมาแล้วดูท่าเต้นคุณแอช <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องกินไปฟังไป ฟัง something ที่ principal พูดแล้วอันนี้มันบังไหมคะ คุณคะเขาประกาศงาน prom แล้วว่าว่าผู้ที่ได้เป็นแบบเป็นดาวเป็นเดือนน่ะของงานนี้ก็คือเพื่อนสนิทของเราค่ะ คุณสาวานาโอนาน่าไพรส์นะคะ แล้วก็คนที่ได้เป็น prom jester นะคะ หรือว่าเป็นตัวตลกงาน prom ก็ได้แต่คุณเกรตารอเลนนะคะ เพื่อนเราทั้งคู่เลยเนาะดีใจด้วยนะหืมคราวหน้ามันจะต้องเป็นของฉัน ทุกคนคือถ้าไม่กด pause แล้วกดคำสั่งนะก็คือแบบบังคับลำบากมากตอนนี้ให้มาคุยกับแอชนะคะ เรื่องวันของเขานะคะ มาถามเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะอาถามเสร็จแล้วดูสิว่าอุ๊ยแอชเราเป็นแฟนกันเรา kiss กันได้ยังอะเอ้าทำไมไม่ได้อะอ๋อเพราะว่าแอชไม่แอชไม่ได้สนใจในตัวผู้หญิงแล้วมาขอฉันเป็นแฟนทำไม อย่างนี้มันต้องสักตั้งไหมมันต้องลุยสักตั้งแล้วปะแอช นี่มันต้องสักตั้งแล้วล่ะแอช ที่นี่แหละถูกแล้วนะคะ ลุยค่ะ มีเอาให้ชนะค่ะฮึมมีชนะจำไว้นะแอช เธอนะ มาขอฉันเป็นแฟนแต่เธอไม่สนใจในตัวผู้หญิงแล้วเธอมาขอฉันเป็นแฟนทำไมก่อน ไปถ่ายรูปใน photo booth กันดีกว่ามันมีอยู่เนาะ Take a photo with วิถ่ายกับเพื่อนได้ด้วยเหรอ เออแคสซานดราเขาชวนไป after party แล้วดิฉันกดไปเลยอะแล้วคือดิฉันยังไม่ได้ถ่ายรูปใน photo booth เลยอะนึกว่าจะ after party กันที่ auditorium ไงคะ เข้าใจผิดตลอดค่ะ มา after party กันที่เอ่อ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ที่เนี้ยคุณที่เพียใช่ไหมที่ Lake ซาลูซาลู <laughs> Lake ซาลูลี่ซูซูลาลี่ลาซูลี่ <laughs> นี่ที่นี่มีตู้สติกเกอร์นะคะ มาถ่ายกับเพื่อนหน่อย เอ้า เพื่อนเรามากันแค่นี้ว่ะถ่ายกับตาอิคิโยก็ได้อาคิโยมันไม่ยอมถ่ายรูปกับเราว่ะ เออ วันวันว่ะ เจอกับอะไรก็ไม่รู้เอ้ย แคสซานดราเดินมาหาพอดีเลย ถ่ายรูปกับแคสซานดราดีกว่า ถ่ายสักสิบรูปเป็นไงคะอ่ะพอละค่ะ ถ่ายเยอะอ่ะแล้วเมื่อกี้สู้กับแอช ไม่นับด้วยนะคะว่าเป็นการสู้กันนะคะ ดิฉันละมึนตึบอุ๊ย นี่ไงคะ มันขึ้นมาแล้ว discuss fears นะคะ อ๋อ ก็คือว่าถ้าเราจะทำให้ความกลัวนี้หายไป เราต้องทำความต้องการของซิมอะไปสักอันหนึงก่อนนะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะขึ้นมาให้คุณทำนะ อ่ะ แล้วดิฉันก็คือ neighborhood brawl was awful ค่ะทำไมมันไม่นับอะนี่ไงแคสเซนดราเขาก็พูดให้กำลังใจเราเนาะ แล้วเราหายไหมอะ ความกลัวเราหายไปหายคุณ โอเค รู้วิธีแก้แล้วนะคะ Good to know ชิมิชีแอบหิวอยู่นะไปกิน โอ้ ทุกอย่างปิดค่ะ ทุกอย่างปิด อ้าว แล้วชุดโบเจงโบจา โบเจงโบโบจาของเรามันขายไม่ออกนะคะ ให้ชีได้มาลองอีกทีหนึ่งชุดไหนเอ่ย โบเจงโบจา wear outfit ไปค่ะ อ่ะแล้วก็มา hype outfit กับเพื่อนนี่แหละค่ะ อยู่กันใกล้ๆนะคะทำอะไรง่ายๆนะคะ หาไม่เจออีกแล้วค่ะคำสั่งเยอะเหลือเกิน อ่ะแล้วก็ลอง sell outfit นะคะ ลงไปในแอป Trendy นะคะ คุณมี เราก็จะใส่ไป สี่พัน เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าทำไมคะ เราโลภค่ะ เราโลภไหนเรามาใส่ชุดนี้กันเถอะ wear outfit นี่ชุดฉันคือเมฆลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า <laughs> ลอยมาลอยไป ตอนนี้เราก็พาชีมีนะคะ กลับมาบ้านแล้วนะคะ เพราะคิดว่าซื้อห้องน้ำไว้ในบ้านน่าจะง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวเพาะกบก่อนนะคะ จะได้มีเงินนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ของวันอาทิตย์แล้วเนาะ ก็คือใช้เวลาในแต่ละวันน่ะ คุ้มค่ามากๆค่ะ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนมันมีกิจกรรมเยอะมากเลยอะตื่นแล้วนะคะ สิ่งแรกที่ชีทำก็คือ เล่น Social Bunny ค่ะ มันมีอะไรเหรอ ไหนดูด้วยสิ เราสร้างโพสต์ใหม่ได้ด้วยนะคะ โพสต์เกี่ยวกับ photo booth ก็ได้นะคะ เป็น embarrassing เป็นอะไรที่น่าอายน่าขายหน้านะคะ แล้วชีโพสต์ว่าอะไรอะไหนอะมันไม่เห็นขึ้นเลยอะเกมที่ฉันพังหรือเปล่า ชีหมีมีนะคะ ก็โพสต์เกี่ยวกับไอ้รูปภาพถ่ายที่ชีไปถ่ายในตู้ photo booth มานะคะ บอกว่า โอ้โห การโพสต์นั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่ fierce มากเลยนะ รูปพวกนี้ประหนึ่งว่าแบบระดับโมเดลเลยนะเนี่ยเข้าข้างตัวเองขั้นสุดไหมล่ะทุกคน นี่ทุกคนนี่ก็คือรูปทั้งหมดที่เราเก็บไว้นะคะ ใส่กรอบไหม add frame หน่อย ใส่กรอบให้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราไปหาที่ที่ติวหนังสือหรือว่าทำอะไรให้มันมีประโยชน์ต่อสมองของตนกันเถอะทุกคน เราก็ชวนเพื่อนๆของเราทุกๆคนเลยนะคะ ที่เรารู้จักมาที่สวนสาธารณะ Totter Park นะคะ จริงๆก็คือจะมาที่นี่แต่ว่ามันไม่มีที่ให้ลงจะมาให้นั่ง hang out กันค่ะ มีโต๊ะให้นั่งไหมอ่ะคุณดูกลุ่มวัยรุ่นนี้นะ กว่าจะเดินกันมาถึงนะคะ โอ้โห เป็นชั่วโมงเลยค่ะ มาทำการบ้านด้วยกันหน่อยเถอะทุกคนดู homework together บรรยากาศวัยรุ่นนะคะ มา hang out กันวันอาทิตย์นะคะ มานั่งทำการบ้านด้วยกันนะคะ จริงๆก็ทำเพื่อตัวเองแหละค่ะ ไม่ได้ทำเพื่อพวกเขาหรอก <laughs> แต่ว่าวันนี้ที่มามีประเด็นรู้ปะเพราะว่าแอชอะเขาอะไม่รับจุ๊บแรกของเราใช่ไหมเขาผลักหน้าเราทิ้งใช่ปะคุณ แล้วไงต่อรู้ปะแล้วชีอ่ะก็เดินมาเข้าตอนที่เข้ามาขอเราเป็นแฟนตอนที่เรากำลังสอบ final อยู่อ่ะ so distraction มากเลยอ่ะ แล้วยังไงต่อรู้ไหมพอเราจะไปแบบเอ็มบง embrace ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยชีก็ไม่เอาเพราะชีไม่ชอบผู้หญิงไงแต่ชีมาขอดิฉันเป็นแฟนไงอ่ะรับบทนางบ่นอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็เลยจะบอกเลิกกับเขานะคะ และมันก็ถึงเวลาอันควรแล้วนะคะ ที่เราจะบอกเลิกคุณแอชนะคะหมีมีนะคะ กับแอชเพิ่งเลิกรากันนะคะ แหมไม่ต้องมาทำเป็นเสียใจ ฉันน่ะควรจะเสียใจไหมแอช แล้วเลิกกันต่อหน้าอิตาคิโยด้วย อ่ะ รู้สึกอะไรต่อกันอีกคะเนี่ย โอ้โหแดงเถือกอ่ะแล้วมันก็มีแบบเส้นบางๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราสองคนนะคะ ก็คือแบบเซ็งเสียใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากให้เขามาชวนไปงาน prom อันนี้คือที่มีรู้สึกกับแอชนะ อยากให้เขาชวนไปงาน prom แต่เขาทำไมเขาไม่ชวนค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบขมขื่นกับความรักครั้งนี้ที่ต้องเลิกรากันนะคะ ส่วนแอชนี่นะคะก็คือมีอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วย เป็นแบบความเจ็บปวดได้รับผัดบาดแผลที่มันแบบแทงไปทะลุจนถึงหัวใจเลยนะคะ นั่นแหละก็ใช้เวลายาวหน่อยนะ ในการที่จะรักษาแผลใจครั้งนี้นะ สมน้ำหน้า <laughs> ไม่ได้เศร้าหรอกค่ะมีไม่ได้เศร้า เธอหรือเปล่าที่ทำฉันน่ะ อ่ะร้องไห้ทำไมอะมิ เสียฟอร์มหมด เกรตาอยากมาเป็นเพื่อนสนิท MHEEMEE ทุกคนอยากเป็นเพื่อนสนิท MHEEMEE แต่ไม่ค่ะ MHEEMEE เป็นเพื่อนสนิทกับคุณซาวาน่าโอนาน่าถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมดิฉันถึงเรียกเขาแบบนี้นะคะ ทุกคนจะหายสงสัยถ้าดิฉันทำเสียงแบบนี้ซาวาน่าโอนาน่า Half of my heart is in บุนจุมบุนจุมบุนจุม <laughs> เอ้าให้ไปสั่งไอติมค่ะ ไม่ใช่ให้มานั่งด้วยกัน ไอติมรสที่ทุกคนชอบที่สุดคืออะไรคะ ของดิฉันนะคะ <laughs> mint chocolate chip ค่ะ อร่อยที่สุดในใจแล้วนะคะซาวาน่าโอนาน่าเธอก็สั่งไอติมเหรอ เธอกินรสอะไรน่ะวานิลาเหรอ แต่ของเราอะมัน choc mint นะ แล้วมีจะเดินออกมากินตรงนี้ได้ไหมอะคือแบบอยากถ่ายรูปตอนมีกินไอติมอะค่ะ ที่นี่มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยใช่ไหมเราไปหากิจกรรมทำกันเถอะนี่เรามาขึ้นชิงช้าเขาเรียกอะไรนะ ชิงช้าสวรรค์เหรอคุณ ใช่ปะอ่ามันมีอะไรนะม้าหมุนกับชิงช้าสวรรค์ใช่สิ่งนี้คือชิงช้าสวรรค์ดิฉันพูดกับตัวเองค่ะไม่ได้พูดกับใครที่ไหน <laughs> ชอบจำอะไรสลับกันนะคุณเวลาพูดอ่ะ คุณเป็นกันไหมอย่างเราตอนเด็กๆอ่ะเราจำถั่วงอกกับข้าวโพดสลับกันใช่ปะแล้วเวลาไปร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็ไปบอกเขาว่าพี่คะเส้นเล็กน้ำไม่ใส่ข้าวโพดนะคะ <laughs> เขินมากอะแล้วเขาก็แบบน้องที่นี่ไม่ใส่ข้าวโพดในก๋วยเตี๋ยว <laughs> ดิฉันเองคุณตอนมปลายด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบตอนเด็กกว่านี้นะคะ ตอนมัธยมปลายนะคะอ่ะคุณมีคุณขึ้นชิงช้าสวรรค์ไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะไม่มีอะไรเลย ขึ้นไปแล้วก็ได้ความสนุกอย่างเงี้ยเหรอ แค่เนี้ยเหรอ แค่นี้เองหรือแล้วที่นี่คือที่ไหนคะอุ้ยมี romantic ride ด้วยอะอุ้ยไม่มีคนอยู่เลยคิโย ไปเป็นเพื่อนหน่อยเดอะดูท่าเดินมาขอคิโยไปขี่รถเป็นเพื่อนหน่อยคิโยมันไม่ยอมไปเล่นรถบัมเป็นเพื่อนอ่ะทุกคนกลับบ้านดีกว่าไม่อยู่ละกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ช่วยไปเข้าห้องน้ำก่อนเลยนะคะเออทุกคนเราว่าบ้านของคุณ MHEEMEE เนี่ยเราจะทำให้ออกแนวเป็นแบบเป็น studio room ดีไหมเพราะว่ามันเป็นบ้านเด็กวัยรุ่นเนาะอยู่คนเดียวอ่ะก็เป็นแบบแนวสตูดิโออารมณ์แบบสตูดิโออพาร์ตเมนต์อะไรอย่างนี้ไปดีกว่าทำง่ายๆไปดีกว่านะคะ ตอนนี้เราสามารถซื้อ ที่อาบน้ำให้คุณมีได้แล้วนะคะ ดีใจมากเลยบ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วอะทุกคนให้ชีได้แบบอาบน้ำเพิ่มหน่อย สกปรก เออทุกคนแล้วไอ้ชุดที่มันเป็นเสื้อตัวเมฆใช่ปะวิทชีเป็นไรอะอ๋อชี mortify เหรออ๋อชีงั้นชีไปนอนก่อนเดี๋ยวชีตุยขึ้นมาอะไปไปนอนไปนอน เออเราสงสัยแค่ว่าไอ้ชุดที่ฉันคือเมฆลอยมาลอยไปลอยไปลอยมาใช่ปะมันจะมาอยู่ใน household ของเราเลยไหมอะเข้าไปดูกันนะอุ้ยคุณผู้ชมค่ะ มันอยู่ค่ะ มันมาอยู่ มันมาอยู่ใน household ของเราเลยแปลว่า ไอ้เซ็ตชุดนั้นเราก็ขายได้อะดิ เฮ้ย งั้นเราแต่งตัวชุดนี้ให้น้องเหรอ ฉันคือเมฆลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา แล้วก็ลอยมาลอยไป โอเค I'm okay with this look ค่ะ ไปค่ะอ่ะแล้วชีก็นอนเต็มอิ่มตื่นตีหนึ่งกันไปเลยนะคะทุกท่าน ตื่นมาแล้วก็ให้ชีเพาะกบนะคะอ่ะให้ชีใส่ลุคนี้นะคะ แล้วก็ให้ชีได้โปรโมทลุคนี้นะคะ อืม ชุดมันหายากอะเนาะ ก็เป็นหมื่นหนึ่งไปเลยนะคะทุกคน อยากมีบ้านให้น้องอยู่อะค่ะ โบเจงโบจามัน expire อีกแล้วอะทำไมอะโบเจงโบจาโบเจงโบโรโบจาทำไมอะคะ พอเลิกวิ่งได้แล้วค่ะคุณมี ขายใหม่ค่ะอ่ะเราเป็น ห้าพัน ไปนะคะ เรานะคะก็ได้ให้คุณมีนะคะมาที่โรงเรียนเร็วกว่าเวลาแบบเร็วกว่ามากๆเลยมาตั้งแต่ตีสี่นะคะ ให้มาเล่นคอมที่โรงเรียนหน่อยอะชีไม่ได้แตะคอมพิวเตอร์เลยอะให้ชีมาแบบคลายเครียดหน่อยนะ แล้วเราอะก็ไม่รู้ว่าเราสร้างห้องชมรมพวกนี้ขึ้นมาทำไมอะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะเนี่ยถ้าจะใช้มันก็ต้องมาเวลาอย่างเงี้ย แล้วก็มาใช้ใช่ปะตอนแรกอะนึกว่าชมรมหมากรุกอะจะได้เล่นกันอยู่ในนี้ เปล่าค่ะ วาร์ปไปเล่นค่ะ วันนี้ตอนบ่ายสามครึ่งเนี่ยก็มีต้องไปเล่นชมรมหมากรุกนะ แต่คิดว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะได้แบบเลื่อนเลเวลไหมอะในชมรมนี้เพราะว่าชีจะต้องทำให้เลเวลอยู่ในเลเวลสามด้วยอะใช่ปะเลเวลสามนี่ไงใช่จริงๆด้วย <gasps> ทุกคนคะเพื่อนดิฉันเองค่ะแคสซานดรากอดนะคะ บอกว่าอยากซื้อชุดโบเจงโบจากลับบ้านเลยค่ะ ไม่น่ามาโรงเรียนเลยทุกคน กลับมาถึงบ้านแบบวาร์ปไปวาร์ปมาเพื่อที่จะมาขายชุดโบเจงโบจาโบเดงโบนมโบจาอ่ะขายสิคะคุณหมีขายสิคะทำไมไม่ ship คะอีชีมีมันพังอีกหรือเปล่า ตัวมันพังอีกหรือเปล่า ship สิคะอุ้ยคุณทำไมมันไม่ ship วะเอาคุณค่ะ ship to buyer ไม่ได้ค่ะ เอากดส่งไม่ได้อะทำไมอะอ่ะทุกคนเราออกจากเกมแล้วเราเข้าใหม่มานะคะ ship ได้ไหมอะ ship to buyer ทำไมไม่ได้อะคุณทำไมมันทำไม่ได้อะอันนี้เราซื้อตู้ไปรษณีย์ตู้ใหม่มาเลยนะคะ ซื้อมาแล้วมัน ship ได้ไหมได้ เอาคุณคะ เอาคุณคะทำอะไรคะ ship สิคะห้าพันนะคะ อือหือ แค่ทุบตู้ไปรษณีย์ออกค่ะ อะไรกันก็ไม่รู้เนาะเก็บขยะในบ้านหน่อย โอ้โห หัวจะปวดว่ะทุกคน นี่ทั้งออกทั้งเข้าไป map อื่นไปนู่นไปนี่ ออกจากเกมเข้ามาในเกมส่งไม่ได้ค่ะ ทุบตู้ไปรษณีย์ทิ้งนะคะ แล้วลงใหม่ส่งได้ค่ะคุณผู้ชม โอ้ my god ชีวิตนะคะ เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวรอไปโรงเรียนพร้อมชีกันนะทุกคน ไปกันค่ะ มาถึงที่โรงเรียนกับคุณ MHEEMEE แล้วนะคะอ้าวใครล่ะคะเนี่ยอ่ะคุณครูในคลาสหนึ่งเหรอคะอ้าวแล้วคุณครูลิต้าไปไหนอ่ะครูลิต้าลาหยุดหรือเปล่า คุณมีช่วยไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนเข้าห้องเรียนด้วยนะคะ ที่ตู้ล็อกเกอร์มันสามารถซื้อลูกฟุตบอลได้ด้วยนะทุกคน อุ๊ยข้างในน่ารักน่ารักมากค่ะ <laughs> เกือบหลุดเกือบหลุด คุณคะเรามาลอง add preppy decoration กันไหมเฮ้ยสิ่งนี้คือ ดือดือดือค่ะ อ่ะ เสียงออดดังเวอร์ ไหนขอเราเช็คหน่อยสิว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ในวันจันทร์อ๋อคาบเช้าก็จะเป็นคาบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็คาบบ่ายก็จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ อุ๊ยวันนี้ชีตั้งใจเรียนเลขอยู่นะ ชี take note ด้วยอ่ะ นี่เราไม่ต้องสั่งอะไรเลยนะ ชีก็ทำของชีเองนะคะเนี่ย มันมี pop-up ขึ้นมาว่า ลือสะพัดกับข่าวลือนะคะ <laughs> ก็คือมันเกิดกะข่าวลือขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน มันเนี่ยนะก็เกิดขึ้นจากการซุบซิบของนักเรียนในชั้นเรียนนะคะ แต่ตอนนี้มันก็ได้ขยายวงกว้างเกินกว่าที่จะควบคุมไหวแล้วนะคะ เขาบอกว่าแม่ของใครบางคน หลานของแม่ของใครบางคน ใช่ไหมดิฉันเรียงลำดับถูกหรือเปล่า ได้ทำอะไรบางอย่างนะคะ หลังเลิกเรียนนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีใครในห้องเรียนนะคะ ที่พูดตรงกันเลยสักคนเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เมื่อมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะ มาถามเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวมาถามเกี่ยวกับเรื่องนี้กับคุณ MHEEMEE นะคะ คุณ MHEEMEE เนี่ยควรจะเอ่อแพร่สะพัดข่าวลือนี้ต่อไปไหมหรือว่าควรจะหยุดมันไว้ณตรงนี้นะคะ ด้วยความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ชอบอะไรที่เป็นข่าวลือเลยค่ะ รอสอรอมากเลยนะคะ ไปค่ะ หยุดนะคะ เอาหมดคาบเช้าแล้วค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ เราไปกินข้าวกับเพื่อนๆที่โรงอาหารกันดีกว่านะคะ วันนี้เราจะสั่งอะไรกินกันดีเอ่ย สั่งชุดคุณหนูไหม junior lunch ขอชุดคุณหนูที่หนึ่งค่ะ คุณเอวา Social Bunny นี่ก็คือแบบเด้งไม่หยุดอะมีคน message ดิฉันมาอีกแล้วค่ะ โอ๊ยตายแล้วแล้วทุกคนอยากให้ดิฉันจับกีตาร์ขึ้นมาดีดมากเลยเหรอ คุณเอวาคุณส่งเป็นอยู่ข้อความเดียวเหรอคะเนี่ยฮะดิฉันเริ่มจะเบื่อหน่ายกับมันแล้วนะคะ คุณเอวาเอ้า เฮ้ย ไปกดหน้านี้ชีแบบไม่ชอบฉันด้วย I'm sorry นะคุณเอวา คุณคะดิฉันอยากให้ซิมของดิฉันมันมีสิวบ้างอะทำไมสิวมันไม่เคยขึ้นเลยอะหรือว่าเราไป apply social face facial cleanser บ่อยไปนะอ้าวกระดิ่งเข้าเรียนแล้วค่ะ แล้วเป็นยังไงคะอีจีมีค่ะ มาอาบน้ำอยู่เอาไปเข้าเรียนค่ะ เข้าเรียนให้ทันกับเขาบ้างนะคะ และชีใส่ชุดนี้อีกแล้ว สงสัยเดี๋ยวตอนบ่ายชีจะไป ชมรมหมากรุกของชีนะคะเอามาเรียนวิทยาศาสตร์กันค่ะ ชมรมหมากรุกของคุณ MHEEMEE นะคะ ก็จะเริ่มขึ้นในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านะอ่ะหมดเวลาเรียนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวชีก็จะไปชมรมหมากรุกสินะ โอเควันนี้นะคะ คุณ MHEEMEE นะคะ ก็ทำให้คุณครูของเขาประทับใจนะคะ เยี่ยมมากเลยมีอะคุยกับเพื่อนหน่อยเป็นไง เพราะว่าค่าสังคมมีน้อยมากเลยนะคะอะคุยยังไม่ทันเสร็จนะคะ ก็ต้องไปชมรมเชสแล้วค่ะ เราไม่เดินไปด้วยค่ะ พังหรือเปล่าสี่โมงและชมรมเริ่มสามโมงครึ่งอะทุกคน วันนี้คือแบบอะไรกันคะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็เลิกจากชมรมแล้วก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราว่า อี พี นี้เราขอจบไว้ที่ตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันแบบมันทั้งบั๊กทั้ง glitch อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ อี พี นี้นะคะ ก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาต่อแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน